สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมทุกๆท่าน กรมสมเด็จพระเทพ เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาส ให้คณะบุคคลเข้าเฝ้าณวังสระปทุม วันพฤหัสที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา กรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายขันประจวบเหมาะ ผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้ นำนายทาเคโอะโนตะ ประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Easy Buy จำกัดมหาชน และคณะเข้าเฝ้า ทูลเกล้าถวายเงินรายได้จากการจัด กิจกรรมยูเมะพลัสส่งต่อความห่วงใย เจ็ด ปี เพื่อสมทบทุนสนับสนุนงานวิจัยและรักษาโรคมะเร็งผู้ด้อยโอกาสผ่านทางสภากาชาดไทย ในวันเดียวกันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายพงศักดิ์เกศสวัสดิวงศ์ อดีตผู้อำนวยการสมาคมสโมสรไลออนสากล นำคณะผู้บริหารและสมาชิกสโมสรไลออนประเทศไทย เข้าเฝ้าทูลเกล้าถวายเงิน ด้วยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าถวายเครื่องควบคุมการให้สารสลายทางหลอดเลือดดำแก่ผู้ป่วยวิกฤต และเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจแบบอัตโนมัติเพื่อพระราชทานแก่มูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกุล โรงพยาบาลพระจอมเกล้า จังหวัดเพชรบุรี และโรงพยาบาลของรัฐ ในจังหวัดนครราชสีมา พร้อมทั้งน้อมเกล้าถวายรถพยาบาลฉุกเฉินเพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมข่าวสาร ชอบกดไลค์ ใช้กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ